หวานหนัก โตโน่ณิชา ใส่หมวกคู่ที่โตโน่ให้เป็นของขวัญให้กับสาวณิชาในวันจบการศึกษา พร้อมกับพาครอบครัวมารับประทานอาหารร่วมกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความน่ารักและอบอุ่น เคมีดีต่อใจขนาดนี้จะไม่ให้แฟนคลับฟินได้ยังไงล่ะคะ
นี่นะคะเมื่อกี้ถ่ายรายการนะคะ นั่นค่ะดิฉันจับได้เลยค่ะ นั่นค่ะเขาบอกว่าเขาจะไม่ใส่หมวกคู่กันเขายังไม่เคยใส่นี่วันนี้เขาใส่หมวกคู่กันแล้วครับนี่ครับ นั่นนะคะหมวกที่เขาให้ของขวัญกันน่ารักที่สุด ติดตามสามแซ่บนะ
อุ้ยทำไมคนข้างหลังวันนี้หล่อล่ะ